ถ้าเราเหนื่อยล้า
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะทำคลิปรีวิวผมนะครับ Minecraft ผมเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง ครับผมนะครับอ่าก็วันนี้เราจะเข้ามาในตัวเกมแต่ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปครับผมนะครับ ก็เป็นอัปเดตใหม่นะเขาก็ทำการเปลี่ยนฉากหลังใหม่ด้วยครับผมนะฮะนี่ฉากหลังใหม่เปลี่ยนไปนะครับ จุ๊บๆโอเคนะเป็นฉากชายหาดครับผมเอาเลยว่าโคตรเฟี้ยวผมนะฮะแต่ผมชอบฉากเก่ามากกว่านะสำหรับผมนะโอเคเป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าไอเวอร์ชันนี้มีอะไรใหม่บ้างครับผมเราจะไปเช็คกันในส่วนของเออ What's New ครับผมในส่วนของ Patch Note นะฮะจะดูมีอะไรใหม่ครับผมนะครับ What โอเค เมื่อเข้ามาเนี่ยครับผมมันจะเขียนว่า หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง Hot Fix ครับผมนะฮะอ่าเป็นบั๊กที่ถูกแก้อย่างสุดร้อนๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะครับ Hot Fix Smash some bug that you reported ก็คืออันนี้ก็คือเวอร์ชันนี้ก็คือออกมาแก้บั๊กโดยเฉพาะเลยครับผมนะสำหรับ Mojang นะครับก็ครับผมนะครับนี่ใครอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเต็มๆเนี่ยก็ไปอ่านได้ที่ aka dot ms slash mc changelog ครับผมนะครับอ่าก็มีบั๊กใหญ่ที่เราแก้กันนะครับผมเกี่ยวกับของหายนะครับของในกระเป๋าหายไปแล้วก็ของของหายไปต่างๆครับผมนะแล้วก็ขอบคุณที่อดทนนะครับโอเค ทีนี้เขามีข้อความเขียนด้วยมีอะไรบ้างครับผมรายชื่อบั๊กก็คือแก้เรื่องเออทำให้เกม crash ครับผมนะฮะในหลายในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็แก้เรื่องเออสกรีนนะครับผมนะครับแก้เรื่องสกรีนของ วี อาร์ device ครับผมแก้เรื่องแก้เรื่องปัญหา texture ครับผมนะฮะเกี่ยวกับ Global Resource ของ Nintendo Switch แก้เรื่องอะไรเนี่ย Instant Login กับการ login ใน Nintendo Switch แล้วก็ Fix เวลาดาวน์โหลดเวลาเข้าเล่น Mash Up เวลาเล่น Mash Up ด้วยกันนะผมอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคครับผมแล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณคิดยังไงกับอัปเดตนี้ก็ให้กดปุ่ม feedback ด้วยครับผมนะเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยคุณคิดยังไงกับเวอร์ชันนี้นะครับผม หรือไม่งั้นก็ไปที่ discord dot gg slash minecraft ผมนะครับอ่าก็ในว่าปุ่ม feedback นะฮะมีแต่ปุ่ม continue ครับผมนะฮะโอเคครับผม แล้วก็นอกจากนี้ครับผมนะครับในช่วงนี้ผมก็ได้มีการเออเซลล์ผมลดราคาของใน store ด้วยครับผมนะครับ นี่นะครับมีการลดราคาแล้วก็มีของใหม่ด้วยครับผมใน store นะจ๊ะลดล้างสต็อกจุ๊บๆนะฮะนี่ครับผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ add-on ใหม่ๆครับผมนะครับนี่ add-on ใหม่ของ Minecraft เลยครับผมนะฮะเป็น skin pack นะครับที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาเนาะนะครับผมโอเคแล้วก็เนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างพีก็ผมนะคือใครใครชอบ add-on ตัวไหนก็รีบซื้อเลยครับผมมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับมีเวลาจำกัดด้วยครับผมนะครับ next deal begin in นะครับผมก็คือเหมือนจะเปลี่ยนเวลาจำกัดนะน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมนะฮะว่าตัวไหนลดราคาหรือเปล่าครับผมนะครับน่าจะใช่แหละแล้วก็มีตรงนี้มีคำว่า new ของใหม่ครับผมตรงนี้นะครับแยกมันเป็น new ครับผมนะฮะนี่ครับผมก็รู้จะได้รู้กันว่ามีอะไรใหม่ครับผมนะมีอะไรใหม่ครับผมโอเคนะครับโอเค essential อันนี้ไม่รู้คืออะไร multiplayer fun เล่นเล่นหลายคน อันนี้ Mash Up Pack Mash Up Pack World Texture Pack เนาะนะครับ มีของใหม่ครับผมนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับผม นี่เรียบร้อยครับผม โอเค Master Collection โอเคครับอันนี้ก็เป็นของใน Store ดูราคา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะฮะ อ่า ก็มีลดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวลดราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอันนี้ฟรีนะฮะ รีบด่วนนะผม รีบเลยนะฮะ โอเค กดซื้อนบัตรดลเลยครับผมนะฮะ ซื้อนบัตรดลไม่คิดเลยครับผมนะครับ ฟรีอย่างนี้นะฮะ เอาแน่นอนนะครับผม ของฟรีดีๆนะครับผม แจมๆนะฮะ โอเค ซื้อเรียบร้อยครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูซิว่ามีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อีกไหมนะฮะ โอเค เหมือนจะไม่มีแล้วผมนะครับ สำหรับของที่ลดราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่ไอ้นี่อย่างเดียวนะครับผมนะครับ โอเค ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของเพลย์กันนิดนึงครับผมนะฮะ อ่า ก็อันนี้ก็มีผมสร้างโลกไว้ครับผม แล้วก็ อันนี้ก็เล่นเรียม เล่นระบบ friend ระบบ Realm ได้ครับผมนะ คือจอย Realm ได้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์มีสี่เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับผมนะครับ ไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ใหม่งอกมาเนาะนะฮะ โอเคครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆกด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I won't let time, time, let it go.